สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกันครับ อยู่ที่สนามการกีฬาบ้านแพงครับพี่น้องครับ วันที่ 23 กันยายนมื้อนี้ครับ มื้อเปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วงเสดิร์ดแบนด์นะครับ เสดิร์ดแบนด์ แล้วก็จะเป็นนะครับ รถแห่หน่วย 1 นะครับ รถแห่ลำเพลินหน่วย 1 ครับ รถแห่ลำแพนเต้ยเสดิร์ดหน่วย 2 ครับผม สุดยอดมหกรรมคอนเสิร์ตครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ครับ โอ้ยเนาะ ตอนนี้ครับเสดิร์ดแบนด์นะครับ กำลังเช็คซาวด์ครับพี่น้อง นี่คือเสดิร์ดแบนด์นะครับ สุดยอด ทีมงานเสดิร์ดแบนด์ของเราวันนี้นะครับ นำทีมโดยทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาคือเก่าครับพี่น้องครับ เออ เดี๋ยวไปหาคนขับรถตู้ดิ <laughs> แก้ว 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 สำคัญละ บ่มีผู้ใดได้นอนดอกมื้อนี้ เออ ครับ ตอนนี้ครับ เสดิร์ดแบนด์ก็จะเช็คซาวด์พี่น้อง นี่ครับ วงเสดิร์ดแบนด์นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นรถแห่ลำแพนเต้ยเสดิร์ดหน่วย 2 ครับ แม่นบ่ แม่นลำเพลินคันใด คันใดอยู่ไส ประมาณนั้นครับพี่น้องครับ สุดยอดมหกรรมคอนเสิร์ตระดับประเทศอีหลีครับพี่น้องครับ มันเหมือนงานประจำปีเลยครับ เหมือนงานกาชาดนะครับพี่น้อง นี่ครับ FC พี่น้องแฟนเพลงแฟนครับ แฟนหมอลำนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อแลงนี่อย่าพลาดครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเวทีเครื่องเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ส่วนฝั่งนี้ครับจะเป็นเวทีเครื่องเสียงของเสดิร์ดแบนด์ครับ ฝั่งพุ้นครับจะเป็นรถแห่ครับ ลำเพลิน ลำแพนเต้ยเสดิร์ดนะครับ อันนี้จะเป็นลำเพลินเต้ยเสดิร์ดหน่วย 1 ครับ คันนั้นเนาะ ลำแพนเต้ยเสดิร์ดหน่วย 2 อยู่ฝั่งนี้ครับพี่น้องครับ นี่สุดยอดมากครับ อันนี้คือ อันนี้หน่วย 1 ตัวนี้ เพิ่นเต้ยเสดิร์ดหน่วย 1 ครับ สุดยอดมากครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น FC ที่เขาเจ้ามาจองพื้นที่ไว้ครับมื้อนี้ ครับ บรรยากาศ FC เยอะมากครับ บรรยากาศ FC หลายแฮงพี่น้อง ทีมงานกล้องครับ ทีมงานไฟนะครับ ทีมงานศิลปินนักร้อง ทีมงาน FC นะครับ เพราะว่าสิเป็นบ้านฮักของแต่ละบ้านนะครับ พร้อมแล้วนะครับ วันนี้สุดยอดมาก ที่จะมอบความสุขให้พี่น้อง FC ทุกท่านครับได้ชมเย็นนี้ครับ มาพิสูจน์กันเองครับตาครับพี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สุดยอดมากครับ เป็นปีที่อลังการมาก ตั้งแต่ผมอยู่วงการหมอลำมานะครับ ผมบ่เคยพ้ออย่างแบบนี้เลย นี่คือที่สุดของที่สุดจริงๆ ครับ แล้วก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้แบบบอสโจครับ คือทำเป็นมื้อเปิดวงที่มันเหมือนกับ เอิ้นหยังอะ งานกาชาดอะ เอา เสด็จแบนขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ เสี่ยบี้ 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 โอ้
โอ้ ยูทูบเบอร์
โอ้ เนาะ โอ้ เนาะ
โอ้ ยังหล่อคือเก่าเนาะ
ครับผม คิดฮอดบ่ได้เห็นกันโดน
เออ คิดฮอด คิดฮอดคือเก่า
ไปนำบ่มื้อนี้
ไป
เนี่ย พ้อกันทุกงานแน่นอนครับ เสี่ยบี้วันนี้
ครับ แฟนคลับ FC
แม่นครับ หลายๆ ไปเมืองทางบ้านฮักไป ไปเมืองบ้านฮักไป เพิ่นเฮ็ด
ไปไหนทางคุณ
กับข้าวกับน้ำแจกนะ
หลายคักเด้
ไปเมืองเลยบ่ อันนี้เมืองไป เอาหลายแฮงพี่น้อง โอ้ อ้ายข่อย อ้ายข่อย อ้าย โอ้ เอาเพิ่นกำลังเจรจาว่าความ อันนี้หน่วย 2 เออ อันนี้เป็นหน่วย 2 บ้านฮักผู้ใดเนี่ย โอ้ FC หลายครับ สุดยอดเลย โอ้ย ฮ้อน นี่จะเป็นบ้านฮัก บ้านโฮมฮักของน้องอุ๋งอิ๋งครับ บ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สุดยอดมาก เออ เอา FC แฟนคลับเยอะมากนะครับ ตอนนี้ครับ บรรยากาศรอบๆ ครับ ถ่ายให้พี่น้องในเมืองกันครับ หรือพี่น้องอาจจะชมไลฟ์สดของเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้ครับ เป็นไลฟ์สดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บ่ว่าสิทางเฟซบุ๊กนะครับ แล้วก็เป็นทางยูทูบครับ ช่องทาง หลายช่องทางให้ติดตาม สวัสดีครับ นี่กำนันแกะ สวัสดีครับ เออ เอา นี่ครับ FC หลายแฮงพี่น้องครับ สุดยอด วันนี้เป็นวันเปิดวงนะครับ ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ FC เนี่ยผมจนตกใจแฮงพี่น้อง FC เยอะมากนะครับสองสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มือขึ้นนี่ครับ มื้อเช้านี่ผม ซ้อมแล้ว ตี 5:40พี่น้อง ผมขี่รถออกมาที่สนามตรงนี้นะครับ ผมเห็น FC บักหลายเลย ที่เขาเดินทางมาจากกทมนะครับทาง อยู่ชลบุรีนะครับ ทางแถวแถวทางชลบุรีนะครับ แล้วก็หลายๆที่นะครับ เพิ่นได้เดินทางมานะครับ มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อันนี้ทีมงานปลาช่วยพาม่วนครับ ที่มอบ ที่ ร่วมกับบอสโจนะครับ สร้างงานนี้ขึ้นมาครับและก็นี่คือผู้สนับสนุนครับไฟลายสุดใหม่เข้มข้นหอมขึ้น3 เท่าพี่น้อง แล้วก็ สบู่อิงออนครับ สบู่อิงออน แล้วก็แอปวิวครับ ใครๆก็ แอปวิวได้ ฮะ อ๋อครับครับ อาจารย์นักดนตรีมี15คนครับแม่สวัสดีครับ15คนครับ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เอาเลยครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ บริษัทคำคูณศรีสุขครับผมพี่น้อง
ของกิติมาสตอรี่
เอาของพี่ของแม่เนาะของแม่กิติมาครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ของแม่กิติมาสตอรี่ครับที่เพิ่นมอบ อาหารให้อาจารย์นักดนตรีครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้โอ้ยขอนุโสมโอทีนะครับมีโสมโอทีผู้สนับสนุนหลัก4ท่านครับ4เจ้าครับพี่น้องปีนี้สุดยอดแฮงนะครับโสมโอทีแอปวิวแล้วก็ไฟไลน์นะครับอิงออนพี่น้อง แต่เมืองเพลงโฆษณารถพี่น้องเต้นเต้นจนปวดขาพี่นี่ <laughs> ปีที่แล้วเต้น2เพลงปีนี้4เพลง <laughs> โอ้สุดยอดเลยดิ โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ครับ แม่กิติมาสตอรี่ครับมอบ อะไรครับผม โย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 โอ้ยม่วนม่วนม่วน ม่วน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  สุดยอดครับ ม่วนครับวันนี้ม่วนม่วน สุดยอดครับสุดยอด เอ้ยบางงานกาชาดก็สิฟังอะไรก่อนเอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ติดตามได้ทั้งเพจและเฟซ ทั้งเฟซบุ๊กก็ได้ครับ เฟซบุ๊กบาสณัฐวัฒน์ครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับเด้อ แล้วก็ เกินมายังอะ เฟซ ยูทูบครับ ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องครับ เบิ่งคลิปเบิ่งช่องทางนะครับ เป็นการสนับสนุนให้ลูกให้หลานครับ โอเคครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไป คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ